สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำปัตตาเลี่ยนนะครับ ว่ารุ่นไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก่อนอื่นครับ ขอฝากแบรนด์ใบมีดโกนครับ ของแบรนด์ Gillette นะครับ Gillette London Bridge ครับ รุ่นนี้ใช้ดีมากครับคมมากครับ ผมใช้แล้วติดใจครับ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาอยู่ที่กล่องละ150 บาทครับ ไม่เกินนี้นะครับ สุดยอดครับคมกริบครับรุ่นนี้ครับ มาดูปัตตาเลี่ยนเลยครับ ผมจะแนะนำนะครับ
ท่านอยู่ด้วย
มาดูปัตตาเลี่ยนนะครับ ผมจะแนะนำนะครับว่าช่างใหม่ควรเลือกปัตตาเลี่ยนแบบไหนนะครับ มันจะมีหลักๆ จะมีแบบไร้สายแล้วก็มีสายนะครับ ส่วนไร้สายผมไม่เคยซื้อของแพงครับ ผมจะซื้อประมาณนี้นะครับไร้สายครับไร้สายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับสำหรับมือใหม่ก็เหมาะนะครับ ตัวนี้ก็ดีครับ ตัวนี้ก็ดี แต่ลุยงานแบบลุยๆไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่ามันฟันมันจะร้อนเร็วครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ไม่ถือว่าดีครับ เพราะว่าถ้าใช้นานๆแล้วเสียงมันจะดังครับตัวนี้ แต่ก็ถือว่าใช้ดีครับ ใช้ดีอยู่ ปัตตาเลี่ยนนะครับ ซื้อยังไงจะให้ใช้แบบคุ้มค่านะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ถ้าซื้อเป็นแบบมีสายครับ ผมแนะนำให้ซื้อของยี่ห้อวอนนะครับวอนนะครับ จะมีตัวแบบนี้นะครับสำหรับมีสายนะครับ WAHL นะครับวอนนะครับวอนนี่คือรุ่นต่างๆคือยี่ห้อนะครับปัตตาเลี่ยนมันจะมีหลักๆ มันจะมีอยู่ความแรงนะครับ ความแรงมันจะแตกต่างกันนะครับ ความแรงมันจะมีอยู่ประมาณ 3,000 V 3,000 V 5,000 แล้วก็ V 9,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนครับ แต่ละอันนะครับวอนสำหรับช่างใหม่นะครับ ถ้าคนมีงบน้อยนะครับ ผมให้เลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเก่าแล้วครับ ผมใช้มาเป็นเกือบ10 ปีแล้วครับ ตัวนี้วอนเบสิกนะครับ ตัวนี้แต่ด้านหลังมันลบไปแล้วครับ ใช้นานมากวอนเบสิกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นฟัน standard นะครับ ฟันร่องธรรมดานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาทครับ ใช้งานคุ้มค่ามากครับ รุ่นนี้ ช่างใหม่ทุกคนผมว่าต้องเคยผ่านรุ่นนี้มานะครับสำหรับมีสายนะครับ1,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้ความแรงจะอยู่ที่ V5 เอ้ย V 3000นะครับ ตัวนี้จะไม่แรงมากครับ แต่สามารถทำงานได้จริงครับ เราก็ตัดตามจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ราคา1,000 กว่าบาทครับวอน โปรเบสิกนะครับวอนโปรเบสิกครับ รุ่นนี้ครับน้ำหนักก็ไม่หนักนะครับรุ่นนี้ เบาครับ ต่อมานะครับ ผมจะอธิบายรุ่นนี้ให้ฟังนะครับ รุ่นนี้จะเป็นฟันเฟดนะครับ ฟันเฟดจะไถได้ขาวขาวเกลี้ยงมากครับ ตัวนี้เป็น วอนเมจิกคลิปนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาท รุ่นนี้ก็ใช้ดีครับไม่หนักมาก แต่สำหรับคนที่ชอบมีสายนะครับ มีสายคือใช้งานยาวๆเลยครับ ขอแค่ไฟไม่ดับคือใช้งานยาวๆเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับของวอนนะครับ ตัวนี้ก็ V 5000ครับตัวนี้ก็เป็นวอนหลังเงินนะครับ V 5000เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้จะหนักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นฟันธรรมดานะครับแต่ผมเปลี่ยนเป็นฟันเฟดมาใส่นะครับผมเปลี่ยนฟันเฟดใส่นะครับ นี่ครับตัวนี้จะหนักหน่อยนะครับ แต่ V 5000มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ 2,000 ต้นๆนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 ต้นๆออกมาใหม่ๆ 2,000 2,500 ครับ ตัวนี้เป็นวอนเหมือนกันนะครับ วอนรีเจนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ V 9000นะครับตัวนี้แรงสุดนะครับ ในบรรดามีสายครับตัวนี้แรงสุด วอนรีเจนนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นฟันเฟดนะครับคมมากครับ ไถได้ขาว ขาวนวลมากครับตัวนี้ ราคาออกมาใหม่ๆตัวนี้แพงมากครับตัวนี้ 4,000 กว่าบาทนะครับออกมาใหม่ๆ ตัวนี้ก็ วอนรีเจนเหมือนกันครับ โมเดลใหม่ครับตัวนี้สวยมากครับ สวยมาก ตัวนี้ก็เป็นฟันเฟดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็แรงมากครับตัวนี้แรง V 9000ครับตัวนี้ V 9000มันจะมี V 3000 V 5000แล้วก็ V 9000นะครับหลักๆนะครับ ตัวนี้ดีมากครับแล้วก็ได้สายยาวมา4 เมตรนะครับไม่ต้องต่อสายครับ สองตัวนี้ดีครับ เพราะว่าสายมันยาวมาครับแต่พวกนี้มันสายมาสั้นครับพวกนี้ต้องมาต่อสายใหม่เป็น4 เมตรครับผมต่อ4 เมตรหมดเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อครับ ตัวนี้เป็นวอนบอลดิ้งนะครับ บอลดิ้ง เบลดิ้งประมาณนี้ครับ อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้เป็นฟันเล็กมากครับ สำหรับไถแบบกินเกรียน skinhead แบบติดหนังหัวขาวๆแบบพวกฝรั่งกับไทยกันครับ หรือเอามาเก็บเศษขาวๆครับ เก็บเศษขาวๆตัวนี้ไม่แพงครับตัวนี้ แต่ออกมาใหม่ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเหลือ1,000 กว่าบาทครับ หลักๆนะครับจะมี V 3000 V 5000 แล้วก็ V 9000 นะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากบอก ถ้าเพื่อนๆคิดในใจว่าจะซื้อตัวไหนคุ้มที่สุด แล้วก็ใช้งานคุ้มค่าที่สุด ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงครับ 2,000 กว่าบาทครับ ได้ฟันเฟสแล้วก็ได้ฟันรองมาครบเลยครับ รุ่นนี้ครับ ฟันรองระดับพรีเมียมนะครับ ฟันรองครบเลย รุ่นนี้ ไม่หนักด้วยครับ แต่สำหรับ มีสายครับ ผมแนะนำให้ยี่ห้อนี้ครับ เพราะว่ายี่ห้ออื่นผมยังไม่เคยซื้อเลยนะครับ ของมีสายครับ ผมซื้อแต่วอนครับ ยี่ห้ออื่นก็ ผมยังไม่เคยซื้อครับ พูดจริงๆครับ ก็เลยไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นมันดีไหมครับ ผมซื้อแต่วอนอย่างเดียวเลยครับ มาดูแบบ ไร้สายครับ ไร้สายของวอนก็ดีนะครับ แต่ ผมชอบแบบมีสายมากกว่าครับ เพราะว่าแบบมีสายเสียงมันจะเงียบครับ แล้วก็ไม่ต้องคอยชาร์จแบตคอยอะไรครับ แต่ความสะดวกสบายนะครับ สู้ไร้สายไม่ได้นะครับ ไร้สายมันจะสะดวกกว่านะครับพลิกไปทางไหนก็ได้ครับ ตัดยังไงก็ได้ครับ ข้อดีของไร้สายนะครับ แต่ เราต้องคอยชาร์จแบตคอยเช็คดูดีๆนะครับ ต้องคอยชาร์จแบต ครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ ใช้เก็บ งานเล็กแล้วก็ เก็บ ลุยหนักๆไม่ได้ครับ ลุยต่อๆกันไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่ามันฟันมันร้อนเร็วครับ รุ่นนี้ก็พอลุยได้ครับรุ่นนี้ เลือกเอานะครับว่าจะเลือกแบบ ไร้สายหรือมีสายดีนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ แต่ถ้าช่างใหม่รุ่นนี้ผม พูดตามตรงครับ ไม่แนะนำครับเพราะว่าหนักมากครับ หนักมาก แนะนำรุ่นนี้ครับ รีเจนดีกว่าครับ เพราะว่า ได้สายยาวด้วยครับ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักมากครับ แล้วก็แรงด้วยครับ สำหรับ ไร้สายก็โอเคนะครับไร้สายครับ แต่ว่ามัน ต้องคอยชาร์จแบตต้องคอยเช็คครับ เช็คไฟเช็คอะไรตลอดครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องมีทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายครับ มีไว้ใช้ ในร้านผสมผสานกันไปครับ ต้องลองเลือกใช้ดูครับว่าเรา ชอบแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากแบรนด์ใบมีดโกนอีกรอบนะครับใบมีดโกน Gillette London Bridge นะครับ กล่องสีส้มครับ หาซื้อได้ตามร้าน ขายอุปกรณ์ทำผมใกล้บ้านนะครับหรือว่า add ไลน์ไปที่ไลน์ @Gillette นะครับ พิมพ์ @Gillette แล้วก็บาร์เบอร์ตามหลังนะครับ ครับหนึ่งกล่องจะมีอยู่กล่อง10กล่องเล็กนะครับ10กล่องเล็ก ตัวนี้จะมีอยู่10ใบนะครับ10ใบหักครึ่งก็ได้20ใบนะครับ เท่ากับ1กล่องใช้ได้200คนครับคุ้มมากครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ